สวัสดีครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับจะมาสอนนะครับวิธีการติดตั้งประตูกับหน้าต่างนะครับ เข้ากับในส่วนผนังนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการกันนะครับว่าทำยังไงเนาะอ่ะ หลังจากที่เราทำประตูกับหน้าต่างเสร็จแล้วนะครับ ซึ่งขนาดของประตูหน้าต่างเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าขนาดเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้น การติดตั้งไม่ใช่ปัญหาแล้วนะครับอ่ะเริ่มจากทำในส่วนของ ผนังขึ้นมาก่อนนะครับ ก็จะเป็น สี่เหลี่ยมนี่แหละโอเคอ่ะใช้เครื่องมือสี่เหลี่ยมนะครับ คลิกไปพื้นที่ว่างๆนะครับ จากนั้นกดลูกศรทางซ้ายนะครับหนึ่งครั้งเพื่อเป็นการล็อกแกนนะครับ จากนั้นขยับเมาส์ ให้ขยายขึ้นด้านบนนะครับ พิมพ์ขนาดเลยเอาสักผนังยาว สี่ เมตรแล้วกัน สี่ร้อย นะครับ แล้วก็คอมมา ความสูงก็คือ สองร้อยสี่สิบ เซนอ่า enter โอเค ทีนี้ครับ จะติดเข้าไปได้ก็ต้องมีการเจาะรูก่อน ซึ่งอย่างที่บอกไม่ใช่ปัญหาครับ เพราะเรารู้ขนาดของประตูกับหน้าต่างที่เราสร้างอยู่แล้ว ว่ามันขนาดเท่าไหร่นะครับอ่ะก็เริ่มจากเจาะรูก่อนแล้วกันนะครับ ใช้เครื่องมือสี่เหลี่ยมเหมือนเดิมเลยอ่ะเครื่องมือสี่เหลี่ยมครับ เจาะในส่วนประตูก่อน นะครับ แน่นอนเจาะประตูก็ต้องนำเครื่องมือมา ชี้ที่เส้นขอบด้านล่างนะครับ กะเอาแล้วกันแถวแถวบริเวณตรงนี้นะครับ คลิกเมาส์ แล้วขยับเมาส์นะครับให้เกิดเป็นกรอบทีนี้ ขนาดประตูเรารู้อยู่แล้วนะครับ ในที่นี้ขอสาธิตเป็นขนาด ขนาดนี้แล้วกันอ่าเป็นตัวนี้แล้วกันเนาะ อ่ะ โอเค นะครับ เราก็ใส่ขนาดประตูเลยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คอมมาสองร้อยสิบ enter ประตูของเรียนขนาดเท่าไหร่ก็ใส่เท่านั้นนะครับ โอเค อ่ะจากนั้น หน้าต่างครับหน้าต่าง แต่นิดนึงการติดหน้าต่างเนี่ยเดี๋ยวใช้เครื่องมือช่วยนิดนึงให้ใช้เครื่องมือตลับเมตรนะครับตลับเมตร ลากเส้น ก่อนนะครับอ่ะใช้เครื่องมือแตะที่เส้นนี้คลิกขยับเมาส์เลื่อนออกทางทิศสีแดง ให้มันห่างจากประตูสัก เอ่อ สักยี่สิบเซนแล้วกันอ่ะยี่สิบ enter โอเค นั้นนะครับ ใช้เครื่องมือนะครับ คลิกที่ขอบด้านบนนะครับคลิกที่ขอบด้านบน คลิกแล้วเลื่อนลงมาแตะที่เส้น กรอบประตูด้านบนตรงนี้แล้วก็คลิกวางลงไป อ่ะ เราจะให้หน้าต่างมันเสมอแนวนี้นะครับแล้วก็ห่างประตูยี่สิบ โอเค ได้แล้วจากนั้นเราใช้เครื่องมือสี่เหลี่ยมเลยนะครับสี่เหลี่ยม ก็ใช้เครื่องมือคลิกบริเวณจุดตัดตรงนี้เลยอ่า คลิกนะครับ แล้วก็ลากเส้น เอ่อลากกรอบออกทางทางนี้ แล้วก็ใส่ขนาดของหน้าต่างเข้าไปครับ ก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ คอมมาหนึ่งร้อย enter ได้แล้วนะครับ อ่ะจากนั้นกด space bar นะครับ คลิกผิวตรงนี้ลบทิ้งไปนะครับ คลิกผิวลบทิ้ง เส้นล่างตรงนี้ไม่เอาลบทิ้งเหมือนกัน จะได้ลักษณะเป็นแบบนี้นะ จากนั้นครับใช้ push pull push pull ครับ คลิกไปเลยแล้วก็ดันผนังออกไปครับ หนา สิบ เซนติเมตร enter นะเราก็จะได้ในส่วนของผนังแล้วนะครับ ทีนี้วิธีการติดครับมาดูกัน เราก็ไปเอา ตัว เอาหน้าต่างก่อนแล้วกันนะสังเกตนะครับ ใช้เครื่องมือ move ก่อนเลย move ครับ แล้วทีนี้สังเกตดีๆนะครับครูจะใช้เมาส์นะครับ คลิกไปบริเวณที่เป็นมุมนะครับ มุมเท่านั้นมุมไหนก็ได้นะครับ มุมนี้แล้วกันนะครับ คลิกไป แล้วก็ เลื่อนเข้ามา เลื่อนมา สังเกตดีๆนะ มุมแตะเข้ามุม นะ มุมแตะเข้ามุม แล้วก็คลิกวางลงไป เรียบร้อยแล้ว ติดแล้วเรียบร้อย อ่ะประตูก็เหมือนกันครับ เครื่องมือ move เหมือนกัน มุมนะครับ คลิกที่มุม จะมุมล่างหรือมุมบนก็แล้วแต่เอาที่มุมนะครับ คลิก แล้วที่ก็เลื่อนเข้ามา เลื่อนมา มุม แตะมุม เห็นไหม คลิกวางลงไป เรียบร้อยครับ เสร็จแล้ว ใช้เครื่องมือ select คลิกเคลียร์ไป เรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยนะครับ อ่ะ นี่คือการติดตั้งนะฮะ การติดตั้งประตูกับหน้าต่างเข้ากับ ผนังนะครับ ทีนี้เดี๋ยวใส่สีนิดนึงนะครับ ผนังก็ควรที่จะเป็นสีอะไรที่มันสมจริงนะครับ ก็เลือกเอานะครับ เอาเป็นอิฐแล้วกัน คลิกใส่เข้าไปเรียบร้อยจบนะครับ อ่ะ อาจจะใส่ใส่เงาซะหน่อยเพื่อความสมจริงมากขึ้น นะครับ อันนี้คือวิธีการติดตั้งประตูกับหน้าต่างนะครับ เข้ากับผนังเนาะวิธีการจะเป็นแบบนี้นะครับ โอเคเนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จบไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ